สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป เที่ยวร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่าร้าน Summer Green Cafe นั่นเองนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่น่ารักมากๆ แล้วก็ร่มรื่นสุดๆเลย เป็นร้านที่ ตกแต่งด้วยโทน คล้ายๆสไตล์แบบอยู่บาหลีแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นร้านที่อยู่ในสวนผลไม้นะคะ มีทั้งลางสาดลองกองแล้วก็ทุเรียนนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลับแลนะคะ ลับแลอุตรดิตถ์เนาะ ก็นี่เลยค่ะ มาดูบรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะอยู่ในสวนแบบนี้นะคะ เป็นคาเฟ่นะคะที่อยู่ในสวน ผลไม้ ที่เราเห็นก็จะมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ สายคาเฟ่ มา ไม่ขาดสายเลยสำหรับร้าน Summer Green Cafe นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่ร่มรื่นจริงๆ เพราะว่า ดูค่ะ นี่เลยต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้แบบนานาชนิดเลยค่ะ เป็นแบบ ต้นไม้ที่สามารถทานได้ด้วยนะคะ ต้นลังสาดลองกอง แล้วก็ผลไม้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็น ร้านเดียวกันกับสวนป้าเรียนนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นชื่อของเจ้าของร้านเนาะ นี่เลยร่มรื่นมากๆ และที่สำคัญคือตรงบริเวณข้างๆร้านนะคะ จะมีแม่น้ำอยู่ด้วยนะคะ ทำให้บรรยากาศในร้านเนี่ยร่มรื่นแล้วก็ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่ทางร้านน่าจะทำไว้นะคะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ก็จะมีมานั่งนะคะที่นั่ง อยู่ตามโซนต่างๆภายในสวนเห็นไหมคะ นี่คือแม่น้ำของจริงเลยนะคะ ที่แบบว่า เป็นแม่น้ำนะคะ อยู่ติดกับร้านเลย ก็ถ้าให้สันนิษฐานก็คือเขาน่าจะสูบน้ำจากตรงนี้นะคะ มาใส่สวนผลไม้ตรงนี้ด้วยนะคะทำให้ ผลไม้แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้เนี่ยมันเขียวชอุ่มตลอดปีเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูในสวนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย จากการสอบถามเนาะก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นต้นทุเรียน ต้นลังสาดต้นลองกอง เป็นส่วนใหญ่ นะคะ มีทางเดินเข้าไปในสวน สวยมากๆเลยค่ะ คือแบบชอบมากๆเลย เพราะว่ามันร่มรื่นไปหมดเลยนะคะ มันเขียวชอุ่มไปหมดเลย ซึ่งมองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวของต้นไม้ บรรยากาศดีมากๆเลย สดชื่นมากๆ เพราะว่า เหมือนเวลาหายใจแล้วเนี่ย มีโอโซนเต็มปอดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ผลไม้นะคะ ตามฤดูกาลตอนนี้ช่วงนี้ ผลไม้พวกนี้น่าจะยังไม่ ให้ผลผลิตนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นทุเรียนนะคะ จากการสอบถามพี่ๆเขานะคะ นี่คือต้นทุเรียน แบบนี้เลย คือต้นไม้มีเยอะมากนะคะ ร่มรื่นมากๆ มาดูของกินกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราสั่งเมนูอะไรบ้างนะคะ มีน้ำเสาวรสเนาะ มี เค้กนะคะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นบราวนี่นะคะ อร่อยมาก confirm โดย คนทานนะคะ อร่อยมากๆเลย อันนี้นะคะเป็นทีรามิสุนะคะ ซึ่งอร่อยมาก confirm เลยว่าอร่อยนะคะ ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นนมสดนะคะ แล้วที่เป็น signature ของที่นี่ก็คือน่าจะเป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ นี่เลยอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมหวานชื่นใจ รับประทานแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากๆ เป็นร้านที่ น่ารักมากๆเลยนะคะ การตกแต่งโต๊ะก็น่ารักนะคะ มีน้ำเสาวรสด้วย อยากให้ทุกคนมาลองชิมนะคะ